ไม่มีเมืองตรงเส้นขอบฟ้าใดจะสูงได้ป่านนี้ถ้าไม่เป็นเพราะเครื่องนี้ครับ ก่อนหน้าที่จะมีลิฟต์ อาคารแทบจะสูงไม่เกินห้าชั้น มีการขึ้นลิฟต์หลายพันล้านครั้งต่อวันทั่วทั้งโลก เป็นวิธีเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดมีโอกาสน้อยกว่าหนึ่งในสิบสองล้านครั้งที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นกับลิฟต์ที่คุณโดยสาร มาดูซิว่ามันทำงานอย่างไร รูปแบบลิฟต์ซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดคือลิฟต์ลวดสลิง ซึ่งลิฟต์ยกขึ้นและเคลื่อนลงโดยสายเคเบิลเหล็ก ตัวขับเคลื่อนของเครื่องอยู่ที่นี่ครับด้านบนสุดของเพลาลิฟต์ลวดสลิงผูกติดกับลิฟต์และม้วนอยู่รอบลูกรอกล้อหมุนที่มีร่องจับลวดสลิงที่เชื่อมต่อกับมอเตอร์ไฟฟ้า หมุนมอเตอร์ไปทางหนึ่ง ตัวลิฟต์ก็เคลื่อนที่ขึ้น เมื่อหมุนมอเตอร์ไปอีกทางหนึ่ง มันก็เคลื่อนลง น้ำหนักถ่วงอยู่ที่อีกปลายหนึ่งของลวดสลิงเพื่อถ่วงน้ำหนักของตัวลิฟต์ ปกติหนักราวครึ่งหนึ่งของน้ำหนักลิฟต์ที่จูงผู้โดยสารเต็มพิกัด ดังนั้นในการขึ้นลิฟต์ทั่วไปทั้งคู่ต้องสมดุลอย่างไร้ที่ติ มอเตอร์ทุกตัวที่ต้องใช้ขับเคลื่อนย้ายลิฟต์ต้องจัดหาตัวดุลเพื่อปรับน้ำหนักที่ตัวลิฟต์ด้านหนึ่งหรืออีกด้านระบบนี้ประหยัดพลังงานเช่นเดียวกับลดความสึกหรอส่วนที่เคลื่อนไหว ทันทีที่ลิฟต์เคลื่อนที่งานอย่างเดียวของมอเตอร์คือการควบคุมลิฟต์คันหนึ่งในสองที่เคลื่อนลง ทั้งตัวลิฟต์และน้ำหนักถ่วงติดอยู่กับรางนำด้านในปล่องลิฟต์ มันคุมทุกๆอย่างไม่ให้แกว่งและออกมา และยังเป็นที่สำหรับใช้ก่อยึดสำหรับเบรกสำรองด้วยครับ ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับมอเตอร์น้ำมันไฮดรอลิกจะถูกตัด และปลดปล่อยเบรกที่จับลวดสลิงออกเพื่อให้จับลวดสลิงได้เร็วขึ้น ในทางทฤษฎีลวดสลิงเพียงเส้นเดียวก็เพียงพอที่จะยกทั้งลิฟต์และน้ำหนักถ่วงได้ที่เหลือนั้นไว้เป็นส่วนเสริมเมื่อมีเส้นใดขาด แต่ถ้าทั้งเส้นถูกตัดล่ะ ไม่ต้องห่วงครับยังไม่ตกควบลงมาหรอกเครื่องนี้มีระบบป้องกันในตัว มีตัวควบคุมที่เรียกว่า governor อยู่ด้านข้างมอเตอร์ ซึ่งมีล้อรอกและเคเบิลแยกส่วนของมันติดอยู่กับลิฟต์ มีตะขอเหล็กถ่วงสปริงสองตัวที่เรียกว่า flyweight ข้างในเครื่องควบคุม ถ้าลิฟต์ร่วงลงและเครื่องควบคุมหมุนเร็วเกินไป แรงหนีจุดศูนย์กลางจะไปดันก้านเหวี่ยงออก มันจับฟันขบบนขอบในที่ติดแน่น และไปหยุดตัวล้อรอกสลิง เครื่องควบคุมกระตุกแขนด้านบนของตัวลิฟต์ และจึงไปล็อกเบรก โอเค นั่นเป็นการดูแลความปลอดภัย ทำไมเราถึงต้องรอลิฟต์อยู่ตั้งนาน ปุ่มเรียกส่งสัญญาณไปที่คอมพิวเตอร์ของลิฟต์ มันคอยติดตามลิฟต์ทุกตัวในทุกช่องลิฟต์ผ่านเซ็นเซอร์บนผนังปล่องลิฟต์ แล้วคำนวณหาว่าลิฟต์ตัวไหนหยุดตรงไหนเมื่อไหร่ มันมีให้ติดตามมากมายครับ ระบบใหม่กว่ารับรู้ได้เมื่อลิฟต์เต็ม ถ้ามันหนักเกินไปมันจะผ่านเลยชั้นคุณไปและกลับมาเมื่อพร้อม แนวคิดเรื่องลิฟต์ลวดสลิงนั้นง่ายน่าดูนะครับ ด้านหนึ่งขึ้นไป อีกด้านก็ลงมา ใช้เวลาเพียง สองพัน ปีคิดว่าจะหยุดมันอย่างไร มันง่ายมากที่จะขึ้น แต่ถ้าไม่มีเบรก สู้เดินเอาดีกว่าครับ